จังหวัดราชบุรีนะคะได้จัดประชุมโครงการพัฒนาปรับปรุงตลาดราชพัสดุหรือว่าตลาดสนามหญ้านะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีการเตรียมที่จะปรับปรุงพื้นที่แล้วก็ถือได้ว่าจะหาที่หาทางนะคะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประกอบการในระหว่างที่มีการปิดปรับปรุงค่ะ ที่ห้องประชุมเล็กชั่นสามศาลากลางจังหวัดราชบุรีได้มีการประชุมโครงการพัฒนาปรับปรุงตลาดราชพัสดุหรือตลาดสนามหญ้าซึ่งถือได้ว่าเป็นการประชุมครั้งแรกโดยมีเรื่องที่แจ้งให้ทราบเกี่ยวกับจังหวัดราชบุรีได้รับหนังสือขอความอนุเคราะห์จากชมรมผู้ประกอบการค้าตลาดราชพัสดุหรือตลาดสนามหญ้าให้ช่วยประสานกับเทศบาลเมืองราชบุรีและสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีในการเจรจาขอใช้บริเวณทางเท้าผิวจราจรบางส่วนตั้งแต่บริเวณด้านข้างด่านป่าไม้เขื่อนรัฐประชาพัฒนาเป็นระยะทาง สามร้อย เมตรเป็นที่ประกอบการค้าในช่วงระหว่างที่ดำเนินการปรับปรุงตลาดราชพัสดุเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการค้าซึ่งมีอยู่จำนวนมากนายสุเทพโกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีจึงได้สั่งการให้เชิญตัวแทนผู้ประกอบการค้าตลาดราชพัสดุตัวแทนผู้บังคับการสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีรวมไปถึงอัยการจังหวัดราชบุรีนายอำเภอเมืองราชบุรีเทศบาลเมืองราชบุรีโดยมอบให้นายณรงค์พลละเอียดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในการเจรจาหาแนวทางในการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการและในที่ประชุมค่ะมีการเสนอเรื่องเพื่อพิจารณาการหาแนวทางในการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการค้าตลาดราชพัสดุซึ่งไม่มีสถานที่ประกอบการค้าในช่วงระยะเวลาที่ดำเนินการปรับปรุงตลาดราชพัสดุรวมระยะเวลา สิบเอ็ด เดือน โดยจะเริ่มตั้งแต่สิ้นเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปโดยมติที่ประชุมขอให้ผู้ประกอบการค้าตลาดราชพัสดุไปขายบริเวณที่มีความเหมาะสมไม่ผิดระเบียบและถูกกฎหมายคือบริเวณตลาดเมืองทองเซ็นเตอร์พอยต์และตลาดข้างห้างโลตัสโดยมีส่วนราชการคอยอำนวยความสะดวกให้
แล้วก็ให้ท่านเลือกเอาว่าท่านจะเอาที่เซ็นเตอร์พอยต์หรือว่าจะเอาที่ข้างโลตัสอันนี้ท่านไปคุยกันเอง
ครับ
นะครับ แล้วก็ขอเวลาวันที่หนึ่งได้ไหม
ได้ที่
ก็นั่นแหละผู้รับเหมาก็จะได้เข้ามา แล้วกลุ่ม ในเรื่องนี้ให้เป็นตัวอย่างแต่ถ้าท่านขยับไปผมว่ากลุ่มดอกไม้อะไรก็อยู่ไม่ได้หรอกครับ
คือ ฮะ